มึงไม่ต้องมาเขย่า
เร็วสิ
ไม่คิดไม่คิดไม่คิดนี่มองไม่เห็นแล้วเนี่ย
แล้วไม่ขีดอยู่ไหนอะ
เนี่ยล่วงสิ
ไหนอะ
ไม่เคยกลัว
สั่นทำไมเนี่ย
เออชัดหน่อย ใกล้ๆอ่ะ
อ้าวพอไหมอาจารย์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้มึงมึงระวังนะมันถอยลงก่อนสิวะ
ใจแล้วจ้าจ้าอาจารย์เอ้าทำไมยุ่ยเยอะอย่างเงี้ยพี่นักกูยุ่ยเยอะไปหมดเลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ไอ้ไปก่อนแล้ว โอ้ย
อาจารย์เป็นไงบ้างอะเร็วลุกแล้วผีมันมาแล้วมาเป็นฝูงเลยเร็วสิ
เฮ้ย เฮ้ยไอ้มึกไอ้มึก
อะไรอาจารย์
มึงช่วยอะไรออกหน่อยสิ
มันอยู่ไหนอะ
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยมันเลื้อยเตี๋ยวอยู่เนี่ย
ใหญ่จังเลยอาจารย์อยู่เฉยๆนะ
ไอ้เร็วมันจะกัดของกูมันจะกัดของกูแล้วเร็วไอ้มึกเร็วสิ
อาจารย์
ไอ้
โอ้ยได้หน่อยสิ
ไอ้ไอ้มึก
ได้หน่อยสิจะได้โดน
เฮ้ยดึงโอ้เบาหน่อยสิวะ โอ้ย พอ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 แล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้วกูว่ามันตายแล้วล่ะเออ
เดี๋ยวอาจารย์ใจเย็น กลัวไปได้แค่ปลาไหลตัวนิดเดียวโถ่อาจารย์นี่ออกมาแล้วไม่เท่าไหร่
ว้า ปลาไหลเตียมึงเหรอ ไปแล้ว
อาจารย์ไปแล้ว อุ้ยอาจารย์เร็วสิ เร็ว ไอ้
อะไรวะ
อาจารย์ จะถูกงูกัด งูกัดที่ตูดฉันเนี่ย
เอาแล้วทำไงวะ
อาจารย์ช่วยด้วยโอ้ยปวดโอ้ย
ช่วยยังไงวะ
อาจารย์ดูดพิษให้ฉันที
ดูดพิษที่ตูดตรงเนี้ยนะ
ช่วยอาจารย์แล้วเนี่ย
เอาก้ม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 มา
อาจารย์
ผีก็จะมาอยู่แล้ว
อาจารย์เร็วๆดิ
ไหน
อาจารย์อย่าเปิดมากฉันอายนะ
โค้งก็โค้ง
โอ้ย
โอ้ยมึงเว้ย ทำใจยากเลยว่ะตูดมึงมันเขียวเกินปกติเลยอ่ะ
ฉันให้อาจารย์ช่วยมันจะมาอาจารย์ตูดฉันโอ้ยแล้ว
ให้กูดูดเนี่ยนะ
เมื่อกี้ฉันจะช่วยอาจารย์เลยโอ้ย
โหแล้วมีกลิ่นด้วยวะเนี่ยไอ้นี่
ก็ฉันขี้มาแล้ว
กูรู้เวเวนจริง
ๆจะตีทำไมเราดูดก็ดูดดิ
ก็ตีให้มันช้ำก่อน
โอ้ยพี่จะ
เฉย
ช้าอยู่แล้วฉันอายฉันนะ
โค้งมาโค้งโค้ง
อ้าว อาจารย์เลย
แหกปากแล้วอมไว้ ทั้งเหม็นทั้งเหม็นคาวเลยมึงเนี่ย ทำใจดีๆทำใจดีๆ ทำใจดีๆเอาไว้
โถ่เวรจีอาจารย์ ไม้ที่จะเช็ดขี้